มีผลงานให้ได้ชมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ทางไทย PBS แล้วนะคะสำหรับละครโทรทัศน์เรื่องชีวิตที่ถูกลืมค่ะ โดยมะหมี่ นภคปภานาคประสิทธิ์นะคะ ก็แสดงนำในเรื่องหลิวชีวิตที่ถูกลืมค่ะ แต่ว่าอีกด้านของนักแสดงสาวนะคะ เธอยังมีความสามารถในการออกแบบค่ะ ซึ่งชุดสวยที่เธอสวมใส่เกือบทั้งหมดนั้นก็เป็นฝีมือการดีไซน์ของตัวเอง ที่เดิมทีเริ่มจากการสวมใส่เองนะคะ ก็ต่อยอดจนกลายเป็นธุรกิจของครอบครัวแล้วค่ะ ติดตามได้จากหลังม่านค่ะ
นำลายดอกมาเพิ่มเสน่ห์รอบขอบสะโพกและชายกระโปรง ใช้อีกด้านของผ้าลูกไม้ผืนเดียวกัน ต่อข้างเป็นทางยาวเพิ่มความเซ็กซี่ให้กับเรียวขา ดีไซน์จากแนวคิดของมะหมี่ นภคปภานาคประสิทธิ์ ที่วันนี้มาเป็นดีไซเนอร์ให้กับยภัสผู้เป็นทั้งน้องสาวแท้ๆและช่างตัดเสื้อประจำตัว โชคดีที่มีแม่และน้องสาวมีความสามารถด้านการตัดเย็บและสร้าง pattern ชุดสวยออกงานที่มะหมี่สวมใส่เกือบทั้งหมดตั้งแต่เข้าวงการบันเทิง จึงมาจากฝีมือของครอบครัวและออกแบบด้วยตัวเอง ที่เน้นเอกลักษณ์งานดีไซน์ด้วยผ้าลูกไม้ สะท้อนภาพลักษณ์อ่อนหวาน แฝงเซ็กซี่ด้วยเปิดหลัง แม้ไม่ได้ศึกษาเรื่องการออกแบบ หากอาศัยใจรักในการแต่งตัว คิดประยุกต์ชุดสวยในแบบของตัวเอง ขับเน้นเรือนร่างให้โดดเด่นเข้ารูป ทำให้โดนใจผู้พบเห็นและเข้าตาช่างภาพอยู่เป็นประจำ
สำหรับมะหมี่คือทำไปเรื่อยๆอะค่ะ คือไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นธุรกิจใหญ่โตนะคะ คือทำเพราะเราชอบ เพราะเราออกงาน เพราะเราไปงานไปเมืองนอกบ่อย นี่คือประเด็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าเราออกงานเนี่ย เวลาที่เราซื้อชุดเนี่ยเราไม่เวลาที่เราซื้อชุดแพงๆนะอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีก็ซ้ำกัน เวลาเมืองนอกเนี่ยเขาจะเห็นอะไรที่มันแปลกเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอุ้ย unique จังเลย you ใส่ไม่เหมือนใครเลยนี่ you ซื้อที่ไหน ถ้าเราบอกเราทำเองเนี่ยเราก็จะภูมิใจ แล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็ติดต่อมาขอซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนเพื่อนของเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านทาง Facebook ก็มีนะคะ
จากความโดดเด่นของเสื้อผ้านะคะที่คุณมะหมี่นั้นออกแบบแล้วก็ให้น้องสาวช่วยกันตัดเย็บนะคะ ใส่ออกแสดงนะคะแล้วก็ไปตามงานโชว์ตัวต่างๆทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศ จนมีคนนะคะเห็นแล้วก็สนใจอยากจะขอซื้อ และนี่แหละค่ะก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้จากเพียงความชื่นชอบเล็กๆในการแต่งตัวกลายเป็นธุรกิจนะคะแล้วก็กลายเป็นเสื้อผ้าในแบบของตัวเองค่ะ ครั้งแรกที่ณภัคประภานักแสดงสาววัย 33 ปี โพสท่าเป็นนางแบบให้กับเสื้อผ้าของตัวเอง ถ่ายแบบรวมเล่มทำเป็นหนังสือแฟชั่น รวมชุดคอลเลกชันแรก ส่งให้ลูกค้าและห้องเสื้อในต่างประเทศ ครึ่งปีที่ทดลองตลาดในอเมริกา ยุโรป และแคนาดา ด้วยการติดต่อผ่านเพื่อนในวงการแฟชั่น และใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียประชาสัมพันธ์ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แม้ไม่ฝันมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง และอยากเป็นธุรกิจเล็กๆ ที่ตัดเย็บตามออเดอร์ลูกค้าสั่งเท่านั้น หากความสนุกที่ได้ร่วมกันคิดกับน้องสาว ก็มองอนาคตอยากให้เป็นอีกอาชีพที่ยั่งยืนของทั้งคู่ นอกเหนือจากงานที่รักในวงการบันเทิง
ความสุขมากค่ะ คือก็ได้ใกล้ชิดกับน้องมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรที่แปลกใหม่จากการแสดงอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความสุขที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เดินออกไปแล้วหาได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าก็ทำไปเรื่อยๆทั้งสองคนเลยค่ะ
แต่ ถ้าเป็นไปได้ถ้าคนรู้จักเยอะอาจจะมีหน้าร้านเพิ่มนะคะลูกค้า
อนาคต คนนี้เขาอยากมี
ลูก
คนนี้เขาอยากให้แบบว่าลูกค้ามาลองชอบไม่ชอบอะไรก็ยังแก้กันได้ แต่เราถือว่า
อยากได้หน้าร้าน
ถ้าเรื่องของไซส์เรามาตรฐาน ไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ค่ะ
ชุดเดรสลูกไม้สั้นซ้อนดอกเรียงลายอย่างประณีตเน้นความเรียบหรูซ่อนเซ็กซี่ด้วยการโชว์แผ่นหลัง อีกชุดที่ออกแบบเองและหยิบมาสวมใส่ในงานเปิดตัวภาพยนตร์โทรทัศน์ชุดชีวิตที่ถูกลืมทางไทย PBS ที่มะหมี่แสดงนำในเรื่องหลิวชีวิตที่ถูกลืม ประสบการณ์ในวงการบันเทิงทั้งเป็นนักแสดงและนางแบบมากว่า 10 ปีทำให้รู้จักและเข้าใจรูปร่างของตัวเองและผู้หญิงเป็นอย่างดี ออกแบบเสื้อผ้าเข้ากับบุคลิกจนโดดเด่น เป็นงานที่รักอีกด้านที่ส่งเสริมอาชีพหลักนักแสดงได้เป็นอย่างดี การดายะบุญเรือง ไทย PBS รายงาน